ทายนิสัยจากเลขท้ายบัตรประชาชน เลขท้ายบัตร หนึ่งถึงเก้า บอกอะไร รู้ไหมว่าเลขลงท้ายบัตรประชาชนสามารถบอกพื้นฐานนิสัยของเราได้ เพราะเราเป็นคนที่มีเลขบัตรประชาชนติดตัวมาตั้งแต่เกิด และไม่มีใครเลือกหรือว่าเปลี่ยนตัวเลขนี้ได้ วันนี้ Cosmenet จะพาไปดูนิสัยจากบัตรประชาชนแต่ละเลขว่าเป็นอย่างไร พร้อมแล้วก็หยิบบัตรมาดูเลย สายมูสายตัวเลขมานี่เลยจ้า เลขท้ายบัตรประชาชนตัวสุดท้าย หนึ่งถึงเก้า บอกพื้นฐานตัวตนและนิสัย รวมทั้งเรื่องความรัก จริงหรือมั่วหรือแม่นแค่ไหน ไปอ่านพร้อมกันได้เลย ทายนิสัยจากคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แรงกายแรงใจไม่สั่นคลอนต่อสิ่งใดก็ตาม แม้จะดูเป็นคนแข็งๆ แต่ลึกๆแล้วก็มีความอ่อนโยน ข้อเสียของคุณคือไม่ค่อยระมัดระวัง ไม่ว่าเรื่องไหนควรจะรอบคอบมากขึ้น ขี้หลงขี้ลืม ก็ต้องระวังจุดนี้ ในแง่ความรักเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน ทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกับคู่ครองได้ เพราะความแข็งของคุณ แต่เพราะคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูง เลยทำให้อดทนใจเย็นและค่อยๆแก้ปัญหาให้ผ่านไปได้จ้า เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิต แม้จะเล่นๆ enjoy กับชีวิตบ้าง แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือวุ่นวายกับการจริงจังตั้งใจใช้ชีวิต ชีวิตมักจะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเสมอทั้งแง่ดีและไม่ดี ข้อเสียคือเป็นคนใจดีมาก ต้องระวังความใจอ่อนและความใจกว้างของตัวเองทำให้เหนื่อยเกินไป และรับฟังเรื่องราวของใครก็ได้ แต่อย่าเอาตัวไปแก้ปัญหาให้เขา จะโดนลูกหลงในแง่ความรักโดยรวมก็ปกติดี แต่ควรจะระวังเรื่องการรักนอกกรอบ รักซ้อน รักสามเศร้าสี่เศร้า มันจะวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆให้ปวดหัวเล่น คนรักของคุณมักจะต่างกันทั้งอายุแล้วก็ความคิด ควรรับฟังแล้วก็เปิดใจได้ไม่ขัดแย้งกัน ทายนิสัยของคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสอง บอกเลยว่าเป็นคนที่มีความคิดไม่เหมือนใคร ไอเดียเพิ่มพูนได้เสมอ เส้นทางที่ใครไม่เคยไปคุณจะเป็นคนเริ่มเองไม่ว่าเรื่องอะไร มีความมั่นใจสูง ในเรื่องใหม่ๆ ไม่เกรงกลัวต้องบุกบั่น และท้าทายชีวิตตัวเองอยู่เสมอ ข้อเสียคือความคิดคุณมักจะเปลี่ยนไป ไวเกินไปจนใครก็ตามไม่ทัน อาจต้องปรับปรุงนิดนึง ถ้าคิดอะไรให้ดี ตัดสินใจอย่างรอบคอบ ชีวิตจะไม่เหนื่อย ในแง่ความรักบอกเลยว่า น่าตื่นเต้น สดใส มักเจอสิ่งที่ดีเสมอ เพราะคุณมีความสดใสในตัวเองเยอะ รักษาความสดใสซาบซ่านี้เอาไว้ ยังไงก็แฮปปี้ ทายนิสัยของคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสาม เป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นที่ชื่นชอบของคนที่ได้คบหา ไม่ว่าจะคนรู้จักหรือเพื่อนฝูง เป็นคนที่จริงใจมากๆ ใครเห็นก็เชื่อถือ และพึ่งพาคุณเสมอ ผู้ใหญ่เด็กคนแก่ก็คือนิยมชมชอบคุณหมด เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มักจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่เสมอ ข้อเสียคือเป็นคนพูดจาจริงจังและตรงไปตรงมามากๆ ทำให้อาจผิดใจกับคนรอบข้างได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ คุณเป็นคนที่หวังดีกับคนอื่นมาก แต่ว่าบางครั้งความหวังดีก็ผิด เวลาก็อาจกลายเป็นการรบกวนคนที่ได้รับก็ได้ ในแง่ของความรักด้วยความที่คุณเหมาะจะอยู่ในวงการ และชีวิตจะนำพาคุณไปหาแสงสี จึงทำให้คุณจะมีผู้ใหญ่หรือคนที่มีชื่อเสียงมาช่วยเหลือคุณ ต้องพยายามดูแลตัวเองและควบคุมสติตัวเองให้ดี จะได้เจอกับความรักที่ดีเหมาะกับเราและไม่ถูกหลอก ทายนิสัยของคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่ บอกเลยว่าเป็นคนที่ทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จ ทำอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิง ความสวยความงาม ค้าขายอาหารเป็นเส้นต่างๆ เซลล์หรือว่าคนกลาง นายหน้าจะดีมาก ด้วยความที่เป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยน ใครๆก็เลยติดหนึบ และติดใจคุณมาก ข้อเสียคือเป็นคนยอมคน เพราะความใจดีทำให้ใครๆก็คิดเอาเปรียบคุณ ต้องพยายามสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง จะได้ไม่อ่อนไหวไปกับความคิดของคนอื่น ในแง่ความรักคุณเป็นคนนิสัยดี พอมีความรักคู่รักของคุณก็เข้าหากันได้ ไม่ว่าจะแฟนคนไหนก็อยากอยู่ใกล้ เป็นคนที่มีพลังบวกล้นเหลือ คนรอบข้างอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุข ทายนิสัยบัตรประชาชน ลงท้ายเลขห้า เป็นคนแอคทีฟและกระตือรือร้นกับชีวิตเสมอ ไฟชีวิตและพลังการทำงานไม่เคยมอดไหม้ คิดอะไรไว้มักทำได้สำเร็จจนได้ มีดวงประสบความสำเร็จสูงมาก ข้อเสียเป็นคนที่มีพลังในตัวสูงปรี๊ด ควรจัดการและจัดลำดับให้ดีจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป และควรชะลอความไวให้เข้ากับคนอื่น ลดความใจร้อน ความโผงผาง เอาตัวเองเป็นที่ตั้งลงไปบ้าง เรื่องพวกนี้ทำให้คุณเดือดร้อนได้ ในแง่ของความรักเข้ากันได้ดีกับคนรัก แม้จะเข้ากันดีแต่ก็ยังตีกันบ้าง มักจะทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อย และทะเลาะกันเรื่องครอบครัวของอีกฝ่ายมากกว่า สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าไปมีกิ๊กมีเล็กมีน้อย เพราะคนนั้นมักมีแฟนอยู่แล้ว ภัยจะมาถึงตัวเอาไว้ให้ระวัง ทายนิสัยของคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหก เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมาก พูดอะไรออกไปรับผิดชอบคำพูดทุกคำ จริงจังกับความรักและชีวิต เพื่อนฝูงคนรอบตัวมากๆ แม้ภายนอกจะดูเงียบขรึม แต่จริงๆแล้วตลกเฮฮาอารมณ์ดี เป็นกันเองและใจกว้าง ข้อเสียคือเต็มที่กับเพื่อนและคนรอบตัวแค่ไหน แต่เวลาคุณมีปัญหา รู้สึกว่าหันหน้าไปพึ่งพาใครไม่ได้ ทั้งที่คนเป็นที่พึ่งให้คนอื่นตลอดเวลา อย่าไปช่วยเหลือใครจนเกินกำลัง ไม่อย่างนั้นปัญหาของเขาจะโดนเทมาเป็นปัญหาของเรา ในแง่ความรักเป็นสาย support ดูแลทุกคนรอบตัว และรอบตัวคนรักได้ดีมาก ไม่ว่าใครที่เคยคุยกับคุณก็ชอบคุณ เพราะคุณเป็นคนที่จริงจัง จริงใจ ระวังคือพวกขี้เหงา แต่มีเจ้าของจะมาชอบจ้อแจ๊ะ ระวังตัวด้วย ทางนิสัยของคนที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขเจ็ด คุณเป็นคนที่จิตใจดีและอ่อนโยน คิดถึงจิตใจของผู้อื่นเสมอ ใครที่ได้รู้จักก็จะปรับใจ และตามใจคนอื่นเก่งเป็นที่หนึ่ง พื้นดวงของคุณนั้นสู้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานนิดหน่อย แต่ว่ายิ่งลำบาก บั้นปลายชีวิตจะยิ่งรวย ข้อเสียคือเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง ลังเลไม่กล้าตัดสินใจ เวลามีอะไรให้ต้องคิดคือคิดแล้วคิดอีก พึ่งพาคนอื่นให้ช่วยตัดสินใจเสมอ ต้องหัดตัดสินใจเองนะ จะได้ในสิ่งที่ต้องการตามใจตัวเองสักครั้งมันไม่เป็นไรเลย ในแง่ของความรัก ความไม่มั่นใจในตัวเองทำให้พานไม่มั่นใจในคู่รักของตัวเองด้วย รู้สึกว่าคบกันอยู่อาจไม่ใช่คู่ของเรา หรือเราเหมาะจะอยู่คนเดียวมากกว่า ตรงนี้มองว่าต้องเปิดใจให้กว้าง ให้โอกาสตัวเองและคนรักของเราเรียนรู้กันเยอะๆ ช่วยแก้ไขเรื่องความไม่มั่นใจในชีวิตได้ ทายนิสัยของคนที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปด เป็นคนเรียนรู้ทั้งความรู้ ทั้งบทเรียนชีวิต ชอบเดินทาง มั่นคงกับตัวเอง มีความทะเยอทะยานและยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ดีสุดๆ แม้รากฐานครอบครัวจะดี แต่ชอบจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง และรวยมากๆในอนาคต ข้อเสียเป็นคนมั่นคงและยึดถือตัวเองมากที่สุด ทำให้เป็นคนที่ตรงไปตรงมา และอาจทำให้คนไม่พอใจได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ และเราไม่รู้ตัว ต้องระวังในส่วนนี้ ในมุมของความรักจะมีคู่ครองของที่รักและ support คุณตลอด แต่คุณติดต้องทะเลาะตีกันเสมอ ความตรงไปตรงมาและไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ระวังเรื่องคำพูด ทางนิสัยบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขเก้า บอกว่าคุณนั้นมีเรื่องของวาทศิลป์ ถ้าทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการพูดคุยเจาะแจ๊ะหรือร้องเพลง จะเป็นที่รักและเอ็นดูของผู้ใหญ่ ความคล่องแคล่วว่องไวเข้าใจอะไรง่ายและเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดี จึงเจริญก้าวหน้าได้ไวมากๆ ข้อเสียด้วยความเป็นที่รักและใช้วาจาเป็นเครื่องเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่น หากไม่ระวังคำพูดจะพาเรื่องแย่ๆมาถึงตัวได้ไวกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นระวังคำพูดเอาไว้ ถ้ารู้สึกว่าอันไหนไม่น่าพูด ไม่ควรพูด ให้สงบปากสงบคำเอาไว้ ในแง่ความรัก แม้ว่าตัวคุณจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ยังต้องการคนดูแลคู่รักของคุณมักจะมีลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่ ทำให้คุณรู้สึกเป็นเด็กเมื่ออยู่ใกล้ ได้งุ้ยงุ้ยอ้อนๆเขาทั้งวัน เป็นยังไงกันบ้างคะ ทายนิสัยจากเลขบัตรประชาชน ทางนี้ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งก็คือจึ้งเลยนะ ถึงจะติดเล่นแต่ก็เป็นคนจริงโจ้ เอ้ยจริงจังกับชีวิตนะจ๊ะ ใครตรงไม่ตรงอย่างไรบ้าง คอมเมนต์กันมาได้เลย